นี่ครับเราก็อาจจะมารีวิวแมปกันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันอ่านว่าอะไรก็ช่างนะ อ่ามันก็ได้ส่งให้เรามาติดเกาะ ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ นะครับ โอเคครับ นะครับ แล้วก็ใส่ชุดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับ ครับ เราก็จะไปดูครับว่าดำเขาฝั่งนั้นมีอะไรบ้าง ผมก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานนะครับ เพิ่งเล่นนี่ครับ ใครที่อยากรู้ว่านี่เป็นเวอร์ชันอะไรครับ ก็ถามได้นะครับ ถามได้ใน อ่านนะครับ อ่านเพิ่มเติมนะครับ ไป ไปคอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ให้ขอให้เรา รอดกันเถอะ เอาละครับ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ครับ ว่าจะเป็นรางรถไฟครับ รางรถไฟ ที่ถูกคิปเปอร์ระเบิดนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ละ ว่าเขาหายกันไปไหนกันไปหมดนะครับ ก็ เพิ่งขึ้นมาเนี่ยครับ นะครับ เราก็จะตามนี่ไป อ๋อ ตามไม่ให้ตามไปสินะ นี่ นะครับ วันนี้ครับเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ